สวัสดีครับ กลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะครับ วันนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงนะ ไม่ได้ทำรีวิวจักรยานใหม่มานานมากนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีจักรยานเข้า วันนี้มีจักรยานใหม่มาคันหนึ่ง แล้วก็เป็นจักรยานที่แบรนด์เนี่ยคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี นะครับผม มันคือ Momentum by Giant ตัว Momentum นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ตัวนี้เนี่ย Giant เป็นคนผลิต Giant เนี่ยแตกลายออกมา เป็นจักรยานพับนะครับผมโดยที่ใช้ชื่อแบรนด์ว่า Momentum ถามว่ามันเป็น Giant จริงไหม ต้องจริงแน่นอนแหละ เพราะว่า ตัว ไอ้ใบห้อยมันยังแปะโลโก้ Giant อยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะว่าไอ้ Momentum by Giant ตัวนี้เนี่ยมันดียังไงมันเด็ดยังไง และ มันสามารถ มันเจ๋งยังไงอ่ะในราคาที่จับต้องถึงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไปตาม step ที่ผมไปเป็นประจำแล้วกันนะ อันเนี้ยของมันเพิ่งมานะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยดีกว่า <laughs> ล้อนะครับเป็น 20 406 นะครับผม 20 406 ยางที่ให้มาเนี่ย เป็น 20 1.75 เพราะฉะนั้นยางหน้าใหญ่พอสมควรนะครับ มันสามารถที่จะลุยได้อะไรได้นะครับ มาพร้อมบังโคลนเรียบร้อยแล้ว บังโคลนเป็นอลูมิเนียมนะแน่ เป็นอลูมิเนียม ซึ่งโอเคเลยล่ะ ดีกว่าให้พลาสติกมานะครับ แล้วก็ไอ ตรง ก้ามเบรกนะครับผมก้ามเบรกเป็นใช้ของ V เบรกนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนๆหน้านี้ผมอาจจะชอบ V เบรกเป็นการส่วนตัว <laughs> ผมจะชอบ V เบรกเป็นการส่วนตัว เพราะว่าผมว่ามันดูแลง่ายนะครับมาดูตัวเฟรมกันมั่ง มันมาสองสีนะ สีเทากับสีดำตัวนี้คือสีเทานะครับ นี่ แล้วก็เฟรมนะครับมันเป็นอลูมิเนียมแน่นอนนะครับเฟรมเป็นอลูมิเนียมแน่นอน จุดพับเดี๋ยวเรามาให้ดูกันจุดพับกันอีกทีนึงว่าจุดพับมันเจ๋งขนาดไหนนะ มันเป็นจุดพับสองชั้นอ่ะ มันดีมากมันแน่นมากแล้วก็มันไม่เหมือนกับจุดพับ แบบระบบงัดทั่วไปนะ ซ่อนสายนี่มันก็คือมาลงตรงนี้นะนี่สังเกตดูมาลงด้านใต้ตรงนี้ เจ๋งนะเจ๋งใช้ได้เลยและการซ่อนสายลักษณะเนี่ยสังเกตดู มันจะใช้ตัวยางนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดบอดของเฟรมซ่อนสายหลายๆ ครั้งเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของ การเพิ่มสับจาน บางคนบอกว่าโอ้ยอยากได้จาน2ชั้นมาใส่คันเนี้ย คันนี้สามารถที่จะยัดเข้าไปได้นะครับผมเราระเบิดรูตัวยางนิดเดียวเอง เพื่อที่จะเอาสายเดินไปเพิ่ม แล้วก็สอดมาตรงนี้นะครับ ไม่ยากสำหรับตัวนี้ เพราะว่าตัว clamp ตัวเนี้ยอ๋อ เดี๋ยวต้องดูขนาด clamp อีกทีนึงนะว่า clamp ตัวเนี้ยมันมาตรฐานหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องมาลองวัดกันดูอีกทีนึงไอ้ตัวนี้เดี๋ยวขอเวลานิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยวัดกันอีกทีนึงนะครับอ่ะ จานหน้ามา52 ฟันนะครับผมจานหน้า52 ฟัน ชุดขับ 7 speed นะครับ ใช้ของ Shimano Tourney นะ แล้วก็ตัวสเตอร์ก็ 7 speed แน่นอน ด้านหลังมีบังโคลนมากับตะแกรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัว หลักอานนี่ถ้าเกิดดูจากไซส์เนี่ยน่าจะไม่ใช่ 33.9 นะครับ น่าจะเป็นไซส์เดาว่าจะเป็นไซส์ 31.8 นะครับผม เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวรอแป๊บนึง หลักอานเบอร์ 30.9 แน่นอนหาในตลาดค่อนข้างที่จะยากแน่นอนนะครับผม แต่ก็ยังพอหาได้นะจากพวก AliExpress อะไรพวกนี้นะครับ แต่ พอหยิบไอ้หลักอานออกมาเนี่ยมันเป็นตัว CNC มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักมันเบา ถามว่าจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดมันไหมก็ไม่ได้จำเป็น หลักอานเยื้องหลังมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการเยื้องหลังเนี่ยมันทำให้การ ช่วงจะยาวขึ้นทำให้การขี่รถพับมันทำได้ดีขึ้นนะครับ เบาะ โอเค นิ่มนวลสบายใจไอตัวนี้นิ่มแน่นอนละสำหรับตัวเบาะตัวนี้นะ มาดูด้านหน้ากันบ้าง ปลอกแฮนด์นิ่ม <laughs> โอ้ยตัวนี้นี่เหมาะสำหรับแบบมือใหม่มากเลยนะผมว่ามันนิ่มอ่ะ มันจับแล้วมันแบบถนัดมือนะครับ shifter เป็นแบบบิดของ Shimano นะครับผมใช้ของ Shimano มาเรียบร้อย โอ้มือเบรกใหญ่นะ จับสบายนะครับมือเบรกดีเลยล่ะจุดพับด้านบนนี่ ผมชอบมากเลยอ่ะจุดพับมันอ่ะมันเจ๋งมากเลยอ่ะเนี่ยดูดิ มันมีระบบล็อกแบบโอ้โหสุดยอด จุดพับไอจุดพับมันแน่นมากนะ แน่นมากจริงๆ ดีมากครับ มีกระดิ่งมาให้ติ๊งติ๊งนั่นแหละครับผม สิ่งที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งอ๋อตัวนี้เป็นคอ2ชั้นนะตัวนี้เป็นคอ2ชั้นเพราะฉะนั้นสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับสิ่งที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันให้กระเป๋ามา ไอ้กระเป๋าตัวนี้เนี่ยเราจะรัดด้วยกับตะแกรงก็ได้นะเนี่ยมันจะมีตะแกรงมาให้ เราจะรัดด้วยกับตะแกรงก็ได้หรือ เราจะ ใส่เวลาที่เราใช้งานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราพับมันเราใส่กระเป๋าตัวนี้ได้เลยตัวนี้กางออกมาเป็นกระเป๋าใส่จักรยานพับได้เลยนะ เด็ดมากดีมากนะครับผม โอ้โดยรวมแล้วผมว่า ทำออกมาได้ดีเลยล่ะ Giant Momentum by Giant เอา Momentum แล้วกันตัวนี้ชื่อว่ารุ่น Momentum Park Away นะครับผม Momentum Park Away Park Away รุ่นนี้ 11,900 บาทGiant ออกจักรยานพับมา 11,900 บาทผมว่าแค่ชื่อ Giant ก็การันตีแล้วล่ะ Giant เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ถ้าเกิดเอาในอเมริกานะ Giant เป็นแบรนด์จักรยานที่ขายดีที่สุดในอเมริกา นะเพราะฉะนั้นแค่ออกชื่อมาแค่นี้ผมว่าก็การันตีว่ามันเจ๋งแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูการพับกันบ้างว่ามันเด็ดยังไงบ้าง อ่ะพับแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ถามว่าแต่ตะกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นตอนที่พับอะครับตรงท้ายๆเนี่ยผมจะต้องใช้แรงกดมาพอสมควรเป็นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะ snap lock นี่ มันเป็น snap lock มาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยแทบ ยังไงอ่ะมันไม่มีทางที่จะหลุดออกมาจากกันได้ <laughs> คือยกไปยกมาเนี่ยยากมากที่จะหลุดออกมาจากกันนะสำหรับตัวนี้นะมันเป็น snap lock มาเลยล็อกแน่นมากนะครับผมแน่นอนการที่ล็อกแน่นอย่างนี้ มันก็ต้องใช้แรงกดเข้าไปนิดนึงนะครับผมมันมีเทคนิคการกดอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง พลิกมาด้านหนึ่งนิดนึงเพื่อกดลงไปให้มันแน่นนะครับ อ่ะมาดูจุดพับด้านนี้กันบ้าง ที่ผมบอกว่าจุดพับตรงเนี้ย มันเจ๋งไง มันเป็นระบบเปิดปิดนะเนี่ยถ้าเกิดพออยู่ตรงเนี้ยมันจะปิดเอาไว้ใช่ไหมครับ เราดันออกมาเพื่อที่จะง้างมันมันเป็นระบบล็อก2ชั้น มันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นระบบล็อก2ชั้นตัวนี้ไปเกี่ยวเสร็จปุ๊บล็อกมันเข้าไป โอ้แล้วก็ผมว่ามันทำออกมาได้ดีได้ดีเลยทีเดียว ด้านใน มันเก็บรายละเอียดมาดีนะผมว่าเนี่ยสังเกตดูตรงนี้นะครับ คือเขาเจาะรูมาแต่เขาบากรูไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยเขาบากรูตรงนี้มา เพื่อ ให้สายเนี่ยมันไม่ไปสี เวลาที่พับ เนี่ยเขาบากรูตรงเนี้ยคือมันจะแบบไม่ได้คมอ่ะว่าง่ายๆตรงด้านเนี้ยนะครับ เนี่ยตรงด้านเนี้ยมันไม่ได้คม เขาเจาะรูเป็นลักษณะนี้ทำให้สายไม่ไปสีเวลาที่เราพับมันก็ทำให้สายเนี่ยไม่พังง่ายๆนะครับผม โดยรวมตัวนี้ผมว่าระบบการพับดี เฟรมซ่อนใสต่างหาก 11,900 บาท โอ้ โมเมนตัมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> สำหรับตัวโมเมนตัมตัวนี้นะ อ่ะ ถ้าใครชอบตัวนี้ ของมาแล้วที่ร้านนะครับผมมา2สีนะสีดำกับสีเทาตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0897600299 หรือติดต่อมาทาง LINE ID ก็ได้นะครับ Bike Garden BKK หรือติดต่อมาทาง Facebook Message ก็ได้นะครับได้ทั้ง3ช่องทางนะแล้วแต่สะดวกช่องทางไหนนะครับผม ตอนนี้ร้าน เวลาทำการมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับผม ปกติแล้วผมจะไม่ได้ผมจะเปิดทุกวันเลย ตอนนี้ผมขออนุญาตหยุดวันจันทร์1วันและการต่ออาทิตย์นะครับผม ก็ จะหยุดวันจันทร์ต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ว่าง่ายๆนะครับผม จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ สำหรับ โมเมนตัม ตัวนี้ละกันถ้าเกิดใครชอบ แวะมาดูได้ที่ร้านก่อนนะครับผม ดีจริงๆเด็ดจริงๆ Momentum by Giant รุ่น Park Away โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ